สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/1ทุกคนนะคะ พบกับครูเอกแล้วนะคะ ในการเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำนามไปแล้วนะคะ ซึ่งคุณครูเอบอกเด็กๆไปแล้วว่า หลังจากเรียนรู้เรื่องคำนามแล้วนะคะ เราจะทำการทดสอบบทที่ 10 เรื่องนอกเมืองในกรุงกันนะคะ ก่อนที่จะทำการทดสอบค่ะ คุณครูเอจะทบทวนเนื้อหาและความรู้เกี่ยวกับบทที่ 10 ให้เด็กๆก่อนนะคะ หลังจากทบทวนความรู้แล้ว เราถึงจะไปทำข้อสอบจาก Google Form นะคะ ซึ่งคุณครูเอจะส่งลิงก์ลงไปใต้คลิปให้เด็กๆค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปทบทวนเนื้อหาก่อนสอบกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทดสอบบทที่ 10 เรื่องนอกเมืองในกรุงค่ะสำหรับเนื้อหาที่ใช้ในการทดสอบนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 4 เรื่องค่ะ คือเนื้อเรื่องนอกเมืองในกรุง อ่านเสริมเรื่องความสุขอยู่ที่ไหน อ่านเพิ่มเติมความหมายแล้วก็คำนามค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของแต่ละเรื่องกันเลยนะคะ เริ่มจากเนื้อเรื่องเลยค่ะสำหรับเนื้อเรื่องนะคะ จะเริ่มด้วยหน้า 123 และหน้า 124 ค่ะสำหรับหน้า 123 นะคะ จะเป็นบทกลอนที่กล่าวสรุปเกี่ยวกับบทที่ 10 ค่ะ ว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้าง ต่อมานะคะ ในหน้า 124 ค่ะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กชายไก่แจ้ค่ะ ไก่แจ้นะคะ จะเป็นเด็กบ้านนอก อยู่ต่างจังหวัด หรือเราเรียกว่าเด็กชนบทนั่นเองค่ะ ซึ่งบ้านของไก่แจ้นะคะ จะอยู่ในสวน แล้วก็บ้านของไก่แจ้นะคะ จะมีรั้วหรืออาหารมิตรภาพสำหรับกินได้ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าอาหารมิตรภาพของไก่แจ้มีอะไรบ้างนะคะ เช่น กระถินค่ะ โหระพา กระเพรา ดอกแค ขี้เหล็กนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นผักกินได้ ก็เลยเรียกว่ารั้วกินได้ ซึ่งเป็นอาหารมิตรภาพนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ในหน้า 125 และหน้า 126 ค่ะ ไก่แจ้นะคะ จะเดินทางไปโรงเรียนกับเพื่อนๆค่ะ และก็จะนำอาหารนะคะ ไปทานกับเพื่อนๆที่โรงเรียนค่ะ โดยนำกับข้าวที่ทำมาจากบ้านนะคะนำมาเป็นกลองกลางแล้วกินร่วมกันค่ะ แล้วจู่ๆค่ะ วันหนึ่งนะคะ พ่อมาบอกว่าช่วงปิดเทอมนะคะ จะให้ไก่แจ้เนี่ยไปอยู่กับอาหนอที่กรุงเทพค่ะ ซึ่งจะให้ไก่แจ้นะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาศิลปะและคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมค่ะ ดังนั้นนะคะ ไก่แจ้ก็เลยเดินทางกับคุณพ่อนะคะ ไปที่บ้านอาหนอดกันที่กรุงเทพค่ะ หลังจากไปถึงบ้านอาหนอดแล้วนะคะ ไก่แจ้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตเมืองกรุงค่ะ เรามาดูตัวอย่างหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้า 127 และหน้า 128 นะคะ ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวที่ไก่แจ้ใช้ชีวิตอยู่เมืองกรุงนะคะ ซึ่งเด็กๆก็เห็นแล้วว่าชีวิตในเมืองกรุงนะคะ ค่อนข้างจะวุ่นวาย นะคะ สุดท้ายค่ะ คุณย่าของไก่แจ้นะคะก็ถามไก่แจ้ว่าไก่แจ้อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพหรือเปล่า ถ้าเป็นเด็กๆล่ะคะ เด็กๆอยากจะใช้ชีวิตอยู่ชนบท หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองกรุงนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ จะกล่าวถึงการใช้ชีวิตในชนบทและในเมืองกรุงนั่นเองค่ะ นี่คือเนื้อเรื่องสรุปย่อๆของบทที่ 10 นอกเมืองในกรุงนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดู อ่านเสริมกันนะคะ อ่านเสริมบทที่ 10 ค่ะ ชื่อเรื่องว่าความสุขอยู่ที่ไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านทบทวนกันเลยนะคะ ความสุขอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจเราแน่เลย ซึมซับความคุ้นเคยสะสมไว้ในชีวิต ชนบทสดสะอาด ธรรมชาติกล่อมเกลาจิต งดงามยามพินิจแสนเรียบง่ายคลายกังวล เมืองกรุงยุ่งแข่งขัน แข่งแย่งกันทุกแห่งหน รีบเร่งรวดเร็วจนต้องตื่นตัวไม่มัวช้า ตัดสินตามความเชื่อ เพราะลางเนื้อชอบลางยา ตึกรามหรือไร่นา ปรับตัวสู้ก็อยู่ดี อยู่ไหนก็อยู่ได้ หากอยู่ไปสุขชีวี กับคนที่เรามีความผูกพันกันแท้จริง ความสุขอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ความสุขอยู่ที่ใจของเรานั่นเองค่ะ เวลาเด็กๆจะตัดสินนะคะ ว่าเด็กๆจะใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนไอ้ตัดสินตามอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตัดสินตามความเชื่อของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเนื้อหาต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปเป็นอ่านเพิ่มเติมความหมายค่ะ ในหน้า 130 และหน้า 131 ค่ะ เรามาทบทวนกันเลยนะคะ กองกลางหมายถึงสิ่งที่กั้นไว้เป็นส่วนรวม เงอะงะหมายถึงแสดงกิริยาอาการเคอะเขินไม่แนบเนียน เพราะ หย่อนความชำนาญ ทุ่ม วิธีนับเวลาซึ่งเรียก 6 ชั่วโมงแรกของกลางคืน ตั้งแต่ 19 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาว่า 1 ทุ่มถึง 6 ทุ่ม แต่นิยมเรียก 6 ทุ่มว่า 2 ยาม หรือเที่ยงคืน มะม่วงน้ำดอกไม้ ชื่อมะม่วงชนิดหนึ่ง เมื่อสุกมีรสหวานใช้กินกับข้าวเหนียวมูน มูน การนำน้ำกะทิผสมน้ำตาลทรายและเกลือเคล้ากับข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วขณะกำลังร้อนๆเรียกว่าข้าวเหนียวมูน เมาคน อาการวิงเวียนคลื่นเหียน อยากอาเจียนเพราะอยู่ในคนหมู่มากๆเมารถ อาการวิงเวียนคลื่นเหียนอยากอาเจียนเพราะโดยสารรถ ถ้าเด็กๆสังเกตนะคะเมารถกับเมาคนจะมีอาการคล้ายกันค่ะเด็กๆรสชาติหมายถึงรสเช่นอาหารรสชาติดีแตกต่างกัน ลางเนื้อชอบลางยาหมายถึงของสิ่งเดียวกันถูกกับคนหนึ่งแต่ไม่ถูกกับคนหนึ่งค่ะ สถานีรถไฟฟ้า ที่พักหรือที่ทำการของรถไฟฟ้าเช่นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน หัวแข็งหมายถึงแข็งแรงทนทานไม่ใคร่เจ็บป่วยเช่นเด็กต่างจังหวัดมักหัวแข็งไม่เจ็บป่วยได้ง่ายๆหิวข้าวจนตาลายหมายถึงอาการหิวข้าวมากจนคล้ายจะเป็นลม หน้าซีดเป็นไก่ต้ม หน้าขาวซีดไม่มีเลือดเพราะเหนื่อยมากหรือหิวมากเป็นต้นเปรียบได้กับสีของไก่ต้มสุก นี่คืออ่านเพิ่มเติมความหมายหรือคำศัพท์และความหมายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักภาษาของบทที่10ค่ะก็คือเรื่องคำนามนั่นเองนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนเลยนะคะ คำนามคืออะไรคะเด็กๆคำนามคือคำที่ใช้เรียกคนพืชสัตว์สิ่งของสถานที่ต่างๆนะคะ ครูย้ำนะคะว่าคำนามคือคำที่ใช้เรียกนะคะเด็กๆคน พืชสัตว์สิ่งของสถานที่ต่างๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำนามกันเลยนะคะเช่นช้างเสื้อกอไผ่ประเทศไทยการอ่านค่ะ อย่าลืมนะคะคำนามคำที่ใช้เรียกคนพืชสัตว์สิ่งของสถานที่ค่ะ ตัวอย่างคำนามที่ใช้เรียกคนนะคะเช่นครูพยาบาลตำรวจวิศวกรนายอำเภอทหาร คำนามที่ใช้เรียกพืชค่ะ ผัก ผลไม้ต้นไม้ดอกไม้ คำนามที่ใช้เรียกสัตว์นะคะเช่นกระต่ายลิงสุนัข ปลาช้าง คำนามที่ใช้เรียกสิ่งของค่ะ สมุด ปากกา โต๊ะ เก้าอี้ แก้วน้ำ รองเท้า เสื้อผ้า คำนามที่ใช้เรียกสถานที่นะคะ เช่น วัด โรงเรียน สถานีตำรวจ โรงพยาบาล บ้านนะคะ นี่คือเนื้อหานะคะ ที่คุณครูเอได้สรุปให้เด็กๆนะคะ ซึ่งคุณครูเอได้ให้แนวข้อสอบเด็กๆไปแล้วนะคะ สำหรับต่อไปนะคะ เราจะไปทำการทดสอบบทที่ 10 กันค่ะ จากแบบทดสอบจาก Google Form นะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจในการสอบด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเอก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เราไปทำข้อสอบกันเลยนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ